เฮียหลีเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็น่ากลัวเหมือนเดิมเฮ้ย
น่าเฮ้ย
เฮ้ยอย่าส่งมาแบบนั้นดิ
พี่กลัวเหรอพี่กลัวเหรอ
เออ โอ้โหอย่าว่าใช้คำว่ากลัวเลยมุมแบบพวก
ไม่น่าจะนะ
ตลกกลัวเมียเล่นมุกแบบเนี้ยในทีวีอ่ะโดนเรียกคุยตลอดเลยนะ
ฮะ จริงอ่ะทำไมต้องแซวด้วยอีก
ที่รัก อยู่กลัวไอจริงๆเหรอ Why is that ทำไมทำไมฉันทำอะไรเหรอ
ไม่เข้าใจ
ใช่เขาก็ไม่เข้าใจโดนเรียกคุยตลอดอ่ะมุกก็ไม่ขำด้วย
พี่หลีจะเป็นคนที่แบบว่าใจดีมากเขาจะแบบดูแลน้องตลอดเฮ้ย you แบบโอเคไหมนั่นนี่
อ่ะ friendly เขาเป็นคน friendly
friendly มากกับผมเลยผมรักมากเลยเขาน่ารักมากเขาน่ารักมาก
ใช่เขาก็น่ารักมากตอนนี้เขาไม่อยู่เขาอยู่อเมริกาไปดูลูกไปดูไปดูโรงเรียนลูก
เอา เอาพี่จะส่งไปเรียนนั่นเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ก็กะไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมียกับลูกจะไปหมดเลย
โอ้โห
เนี่ยเมียไม่อยู่ เมียไปอเมริกา
ครับ
พี่ก็ไปกินข้าวคนเดียว คราวนี้ตอนพี่นั่งกินข้าวอยู่เนี่ย ก็มีนางแบบเดินมาเว้ยแมทอย่าเพิ่งกลัวดิอย่าเพิ่งกลัว ไม่เกี่ยวอะไรกับเลยอย่าเพิ่งเดินมาหาสวยด้วยแล้วก็แบบว่า
ผมอยากจะถามต่อเลย อ่าฮะ
ขอโทษนะคะ มาคนเดียวป่ะมาคนเดียวป่ะมาคนเดียวป่ะ ส่งสายตามาอย่างนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่ก็แบบอุ้ยเมียไม่อยู่ด้วยนี่คือวันที่สนุกที่สุดของแน่แน่ก็เลยตอบเข้าไปว่าใช่ครับผมมาคนเดียว
ยังไง <laughs>
<laughs> ผู้หญิงคนนั้นก็แบบยิ้มให้แล้วก็บอกว่าถ้างั้นก็ขอบคุณนะคะขอเก้าอี้แล้วแม่งก็เอาไป
โอ้ <laughs>